ก็กลับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมช่องดอมดั้มซิ่งครับ วันนี้ก็ มาตัดไม้ยูคา ตากฝนครับ โอ้ฝนตกมาลินๆตลอดเลยครับ ทางก็แฉะครับ ทางออกต้อง ได้เอารถไถดึงออกครับ ไม่งั้นออกไม่ได้ครับ มันลื่นครับ แต่คิดว่าไม่จมครับ แต่ว่าทางมันลื่นครับ มัน ล้อมันฟรีครับ มันไปไม่ได้ ก็นี่แหละครับ หมดป่าก็ประมาณ 7 ตันครับ มาดูกันว่าจะได้ไหม ไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ว่ามีไม้ใหญ่ๆครับ โอ้ดูทางครับ นี่เลยครับ ที่ผมว่าครับ เละเลยครับ โอ้มันจะไปได้ไหม เดี๋ยวใช้รถไถลากออกครับ นี่ครับ ทางแฉะครับ ตอนแรกมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ครับ พอ มาไถครับ ไถมันก็เลยเละอย่างนี้เลยครับ นี่ก็จะใช้คูโบต้า L4708 นะครับ ในการลากครับ ก็ น่าจะไปอยู่มั้งครับ น่าจะไปครับ เพราะว่า L47 มันหนักครับ หนักกว่าพวก36ครับ นี่ก็ สลิงประมาณ 10 มิลนะครับ ความโตครับประมาณ 10 มิลครับ เดี๋ยวผมเกาะตะขอกันครับ
ยาวไปยาวไปอู้หมดแรงหมดแรงหมดแรง อืดอืดอืด โอ้ย ไปได้สบายครับ มีพี่ใหญ่คอยดึงครับ บึดบึดจำบึดบึดจำบึด เฮ้ย รอดแล้วรอดแล้วรอดไหม รอดแล้วครับ เฮ้ยนี่ก็เฮ้ยเหลืออีกหลุมนึงครับ มาดูกันว่าจะรอดไหม ตกลงไปแล้วครับขึ้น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 ไหมขึ้นไหม โอ้ยขึ้นได้สบายมากครับ อุ้ยลื่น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 อู้ รถเบรกไม่อยู่ครับ หัวใจตกไปอยู่ตะตุ่มเลยครับ โอ้ รถลื่น รอดแล้วครับรอดแล้ว มาถึงถนนใหญ่แล้วครับ มีรถไหมซ้ายขวา ไม่มีครับถนนโล่งครับ สับเกียร์ขึ้นเลยครับ นิ่มๆครับ แรงไม่ตกครับ ไปกันเลยเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นครับ ไป อู้อะไรเนี่ย น้ำท่วมทางเหรอครับ โอ้น้ำท่วมครับ น้ำมาจากไหนครับ ทำไมเยอะจังครับ โอ้ดูน้ำครับเยอะจังครับ ไปได้ไหมเนี่ยทางเนี่ย โอ้เขาว่าไปได้ครับไปได้ครับ ไปครับ สบายมากครับ อุ้ยใช่หลุมไหมครับข้างหน้าครับ ไม่ใช่หลุมครับ มันเป็นร่องเฉยๆครับ ไปได้สบายมาก ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศครับ โอ้ดูบรรยากาศครับ น้ำขึ้นยังไม่สูงครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ลานไม้เลยครับไป โอ้ทางทำไมเละแท้ลูกพี่ โอ้ดูทางเข้าครับ เละแท้ บึดบึดจำบึดครับไหวไหม โอ้ทางเนิดๆครับ โอ้เละจังครับ รอดไหมรอดไหม รอดครับสบายมากครับ มีสโลช่วยครับ เนิบๆครับ อู้ เดี๋ยวเอารถขึ้นตาชั่งเลยครับ มาดูกันว่าน้ำหนักจะได้เท่าไหร่ครับรวมรถรวมไม้ครับ รถขึ้นไปเลย เนิบๆครับ ก็น้ำหนักขึ้นเรื่อยๆครับ ยังไม่คงที่ครับ มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ครับ
4 ตัน 8ครับ 4 ตัน 7รถก็ประมาณตัน 5ไม้ก็อยู่ประมาณตัน 2ถึง3 ตัน 2ครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับใส่ขึ้นไม่สูงครับ ถ้าใส่ขึ้นอีกประมาณ50 เซนนี่ก็ น่าจะได้4 ตันอยู่ ก็เดี๋ยวไปเอาลงกันเลยครับ ก็ กำลังเอาลงครับ กำลังคีบลงครับ นี่ก็ใช้ซูมิโตโม่นะ75แรงครับ ซูมิโตโม่ PC 75ก็รวดเร็วทันใจครับ รถสั่นเลยครับ วันนี้ก็ตัดเพิ่งได้เที่ยวเดียวนะครับฝนตกครับ ก็รอ ไปตัดวันหลังอีกครับ เดี๋ยวรอทางแห้งๆก่อนครับ วันนี้ก็ได้ใช้ รถลากออกครับ ไม่งั้นจมครับ ทางมันลื่นครับมันมีแต่ตมครับ หน้าฝนอย่างนี้เลยครับทำงานหน้าฝน อุปสรรคเยอะครับหลักๆก็ฝนนี่แหละครับ บางครั้งรถไม่จมก็ พื้นแฉะครับทำงานยาก ก็จะประมาณนี้แหละครับ น้ำหนักไม้ก็3 ตัน 2ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้กับรถอีแตนซิ่งครับ กับ Sumitomo PC 75ครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ